ยุบสภา หยุดคุกคามประชาชน แก้รัฐธรรมนูญ สวัสดีครับ อ้าวครับ วันนี้ก็ทุกวันพุธนะครับ เราก็มาพบกับขาใหญ่
มาคุยกัน
<laughs> คุยกับพี่เผด็จพญาไม้พี่เผด็จ ภูรีปฏิภาณภูรีหรือภูรีพี่ภูรีเนาะ
ภูรีปฏิภาณ
ภูรีปฏิภาณนะครับนะหรือเจ้าของนามปากกาพญาไม้นะครับนะผู้ที่คร่ำหวอดอยู่กับการเมืองไทยมาไม่ต่ำกว่าห้าสิบปีนะครับ ตอนนี้พี่อายุแปดสิบแปดแล้ว
เอาแค่เจ็ดสิบเจ็ดสิบเจ็ดพอ
นะครับอ้าวเดี๋ยวรอโอ้โหวันนี้นะครับ
seventy seven
นะจากที่เฝ้ารอนะครับพอดีพุธที่แล้วผมติดภารกิจนะครับไม่ได้ มีโอกาสได้สัมภาษณ์ให้ก็เลยเว้นไป แต่ช่วงนี้การเมืองบ้านเรากำลังดุเดือดดุเด็ดเผ็ดมันนะครับดุเดือดเลือดพล่านเลยนะครับ ก็เลยคิดว่าวันนี้ถึงเวลาแล้วที่ต้องให้พี่เผด็จมาช่วย
คุยเอาแค่คุยกันคุยกัน
เอาแค่คุยกันนะวันนี้ก็คุยกันดีกว่าผมอยากฟังพี่คุยผมอยากฟังพี่คุยผมแค่ถามนะโยนครับว่า
คุยกันไปเรื่อยๆเออ
วันนี้อยากฟังอยู่เลยเรื่องปิดสื่อเพราะผมเนี่ยแม่งไม่รู้ไปผมเป็นสื่อหรือไม่สื่อผมก็ไม่รู้พี่ว่าไงเรื่องนี้กำลังร้อนมาก
เอาเอาทีละประเด็นก่อน
เอาประเด็น
ว่าการปิดสื่อเนี่ย
ครับ
มีประโยชน์ไหม นะ ไม่มีประโยชน์เพราะวันนี้ไม่มีใครปิดสื่อได้ นะฮะไม่มีใครปิดสื่อได้เพราะว่า เอาสมมุติเขาเอาไว้ก่อน
ครับ
นะวันนี้คุณจะปิดไว้ ถ้าไว้เนี่ยเอาข้อมูลทั้งหมดนะฮะแล้วก็ส่งออกไปที่ อเมริกาสมมตินะฮะอเมริกา
ครับ
แล้วเราคนที่อยากจะดูไว้เนี่ยเขาก็จะตามไป follow ที่อเมริกาเขาก็จะเห็นรายการเหมือนเดิม
อืม
คือรายการนี้ไม่ได้ออกอากาศในประเทศไทย นะทำเสร็จก็ส่งไปอเมริกาเลยนะแล้วก็ใครอยากดูก็ไปเปิดดูอเมริกานะก็เหมือนอย่าง
ครับ
สุนัยทีวีนะทุกวันนี้สุนัยทีวีก็เคลมว่ามีคนดูตั้งสี่แสนหกแสนคน
ครับ
นะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นมันการปิดสื่อเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลย นะเป็นไปไม่ได้ แล้วก็ขั้นตอนทางกฎหมายอีกนะวันนี้คุณปิดสื่อนี้พรุ่งนี้เขาก็จะมีเอ่อ
ครับ
เอ่อของปื้ม ของใบตองแห้งเขาก็ออกส่วนตัวเขาได้ก็มานั่งพูดคุยกันนะ
อืม แล้วอย่างผมนี่มีสิทธิ์จะโดนพี่ผมที่ถือเป็นสื่อสมมติถ้าผมโดนผมจะโดนยังไง
คุณก็เป็นสื่อวันนี้คุณก็ทำตรงนี้คุณก็เป็นสื่อของคุณอยู่แล้วแหละมันมันก็มีสื่อทั้งเป็นทั้งสื่อเป็นทั้งแส
เป็นสื่อใช่ไหมแต่ว่าเพียงไม่เป็นทางการ
นะ
<laughs>
ก็เป็นทั้งแสด้วยบางทีบางเรื่องก็
มีคนบอกผมจะโดนด้วยนะเนี่ย
บางเรื่องไม่เป็นเรื่องก็ไปแสหาเรื่องนะมันมันเพราะนั้น
<laughs> เออ
เอ่อรัฐบาลไม่ได้เลยเลย อันแรกแต่ว่าได้อะไรเอ่อผลเสียอ๋อผลเสียมาคือมาเลยนะ
อืม ครับ
อันที่หนึ่ง
อืม
เป็นการสารภาพต่อโลกว่าสิ่งที่ เอ่อสื่อที่คุณปิดเขาพูดเนี่ยเป็นเรื่องจริง
อืม
นะ
ครับ
สิ่งที่คุณทำเนี่ย มันเป็นการปิดการสื่อสารปิดการรับรู้ปิดการรับฟัง
ครับ
นะมันก็มันก็บอกว่าไปว่า พวกรัฐบาลเนี่ย เป็นคนปิดกั้นเป็นคนไม่ไม่ยอมรับความจริงเป็นคนที่ไม่กล้าเผชิญหน้าการถกเถียง
อืม
ไม่กล้าเผชิญหน้ากับการโต้ตอบ นะฮะก็ใช้วิธีปิด
อืม
นะอย่างนี้ก็ทำให้รัฐบาลอ่อนแอลงในสายตาชาวโลกหมายว่าคนมองมาก็แปลว่าเราเนี่ยทำผิดจริง
อืม
เราเป็นเผด็จการจริงทั้งที่จริงๆแล้ววันนี้ คุณมาจากการเลือกตั้ง
ครับ
คุณไม่ใช่เผด็จการแล้ว
อืม
นะ การสืบต่อจากรัฐธรรมนูญก็นั่นว่ากันไปนั่นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่า
ครับ
คนที่รับผิดชอบโดยตรงกับรัฐบาลนี้คือคนที่มาจากการเลือกตั้งที่ไปรับรองนายก ต่างหาก
อืม
นายกไม่ต้องเถียงกับใครเรื่องนี้เลย นะเพราะคนที่รับผิดชอบกับการมีอยู่ของนายกประยุทธ์ก็คือพรรค
ครับ
ภูมิใจไทย
ครับ
พรรคประชาธิปัตย์เป็นหลัก
ครับ
นะพรรคภูมิใจไทยอาจจะเป็นพรรคเกิดใหม่ เอ่อยังไม่มีความเอ่อเกี่ยวข้องกับประชาธิปไตยมากมายนักแต่พรรคประชาธิปัตย์เถียงไม่ได้ เขาเกิดมาแล้วเจ็ดสิบกว่าปี
อืม
นะ
อืมครับ
เขาวางตัวตนเป็นคนในระบอบประชาธิปไตยมาตลอด
ครับ
นะคุณชวนเป็นนักต่อสู้ที่โดดเด่นมากในยุคที่สู้กับจอมพลถนอมประภาสในรัฐสภา
ครับ
เมื่อคุณชวนคุณชวนลุกขึ้นมาพูดสภาจะนิ่งกริบ นะแล้ววันรุ่งขึ้นทุกคนจะหนังสือพิมพ์ทุกฉบับจะโพสต์คำพูดของคุณชวนในรัฐสภาออกมา
ครับ
นะทำให้คุณชวนโด่งดังมากนะในในในยุคที่ท่านเป็นหนุ่มๆอยู่
อืม
แต่วันนี้คุณชวนมาเป็นประธานรัฐสภาของ นายกตู่นะครับเพราะนั้น รัฐบาลไม่ต้องแก้ไขไม่ต้องปฏิเสธรัฐบาลยอมรับว่าก็เมื่อทางพรรคประชาธิปัตย์คุณชวน กับคุณเนวินคุณอนุทินรับรองผมแล้ว
ครับ
ผมจะเป็นเผด็จการได้ยังไง
อืม
ถ้าผมเป็นเผด็จการพวกเขาจะมาตรงนี้ไหม
ครับ
นะ รัฐบาลมีมุมแก้มากมายมหาศาลที่สามารถที่จะ ชี้แจงได้ แต่ ชี้แจงไม่เป็น นะ ถ้าไปพูดถึงรัฐธรรมนูญสี่สิบ ที่ว่าเป็นประชาธิปไตยจ๋าสวมาจากการเลือกตั้ง คุณก็ตอบเข้าไปว่าแล้วอะไรเกิดขึ้นในปี สี่สิบ ประธานสภาที่จะมาจากการเลือกตั้งคุณมนูญกิจรูปขจร ถูกยึดใช่ไหมแล้วใครมา ญาติ ที่สามารถจะสืบสืบเอ่อที่สามารถจะแสดงตนได้ในระบอบเอ่อว่าเป็นญาติของใคร ของคุณหญิงของคุณเอ่อของคุณเอ่อ
ทักษิณ
ของคุณเอ่อญาติทางผู้หญิงญาติทางภรรยาของคุณ ทักษิณหรือเปล่าที่เข้ามาเป็นประธานรัฐสภาในวันนั้น
อืม
นะมีการ เอ่อขยับขยายในการวิ่งเต้นเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงตัวประธานรัฐสภาหรือเปล่า และเมื่อคนที่เป็นประธานรัฐสภาวุฒิสภาวันนั้น เป็นคนที่เป็นญาติโกโหติกากับคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ คุณจะคิดว่านั่นคือความถูกต้องไหม นั่นเป็นเผด็จการรัฐสภาหรือเปล่า
ครับ
มีเรื่องราวที่ต้องสามารถอธิบายได้มากมายมหาศาลเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญทั้ง ยี่สิบ ฉบับที่เคยมีมาในประเทศนี้ การแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อจะไปเอา สี่สิบ คุณก็บอกว่า สี่สิบ คืออะไร คุณก็มาบอกให้เขาเห็นว่านี่ สี่สิบ คืออะไร นะฮะมันก็จบ มันมีเรื่องที่สามารถจะถกเถียงกันได้โดยวิธีที่เป็นปกติ วิธีที่เป็นทางรัฐสภาวิธีการที่เป็นประชาธิปไตย รัฐธรรมนูญทุกฉบับมีข้อดีและข้อข้อด้อย วันนี้ทุกคนบอก หกสิบ เลวร้ายมาก
อืม
แต่ สี่สิบ ประเสริฐศรีที่สุด
อืม
ก็เรา สี่สิบ มาดูสิครับว่าวันวันที่ปี สี่สิบ อยู่เนี่ย เอ่อแล้วได้เกิดอะไรขึ้นบ้างในในการเลือกตั้งต่อๆมา ได้มีการที่มี
ออก
ใครสักคนขึ้นมามีอำนาจเหนือรัฐสภาเหนือวุฒิสภาหรือไม่
แล้วก็ออกกฎหมาย
ฮะจริงๆไม่ต้องใช้อารมณ์นะฮะ
ครับ
จริงๆไม่ต้องใช้อารมณ์
อืม
นายกไม่ต้องเกรี้ยวกราดกับใครเลย
ครับ
นายกเพียงแต่หาคนที่เขาพอจะรู้บ้าง เกี่ยวกับการต่อสู้ทางการเมืองนะเหลี่ยมเล่ห์เหลี่ยม
อืม
เอ่อมนต์คาถาที่เอามาใช้กันเนี่ย ถ้านายกจะใช้ตัวเองเนี่ยซึ่งเคยเป็นเพิ่งเพิ่งเป็นนายกมาไม่กี่ปีแล้วก็เป็นทหารมาต่อชีวิตออกมาสู้กับ คารมคมคายของพวกนักการเมืองนายกก็ต้องไปรู้ประวัติการเป็นมาของรัฐธรรมนูญทั้งฉบับ ตั้งแต่ฉบับที่หนึ่งจนถึงฉบับที่สิบเก้า
อืม
ยี่สิบอันนี้ท่านต้องไปเรียนรู้
ครับ
ได้เกิดอะไรมามั่งในทางการเมืองพัฒนากันมายังไง ใครหักหลังใครใครโกรธใครงูเห่าเกิดมาแล้วกี่ตัว
อืม
จนวันหนึ่งซึ่งนายกจะเข้ามาสู่การเมืองเนี่ยมันมีการต่อสู้ระหว่างพรรคการเมืองกับพรรคการเมืองใช่หรือไม่
ครับ
นะ
อืม
แล้วการต่อสู้ของพรรคการเมืองกับพรรคการเมืองเนี่ย ทำให้มีประชาชนลงมาบนถนนแล้วก็ฆ่าฟันกันหรือเปล่า
อืม
นะฮะ ทุกอย่างสามารถที่จะอธิบายได้หมด แล้วก็สามารถจะตอบโต้ไปสู่เหตุการณ์ในอดีตได้หมด
ครับ
สามารถจะกล่าวถึงพรรคประชาธิปัตย์ก็ได้พรรคไหนก็ได้ในทิศทางซึ่งว่าคุณพวกคุณเคย
อืม
มีสักครั้งไหม ที่พวกคุณเห็นกับประโยชน์ของชาติมากกว่าประโยชน์ของพรรค
อืม
มีเยอะแยะ
ครับ
นะฮะที่จะเอามาพูดได้นะไม่ว่าจะเป็นพรรคไหนก็ตามแต่นะ การเกิดขึ้นของพรรคการเมืองแต่ละพรรคเกิดมาอย่างไรการล้มหายตายจากของแต่ละพรรคเป็นยังไง
อืม
ไม่จำเป็นเลย เพราะนั้นวันนี้ท่านนายกจะมารู้เรื่องเอ่อจะทำเรื่องสื่อนายกต้องรู้ว่าเมื่อเราทำไปแล้วมีแต่เสีย
ครับ
แต่เอาสื่อทั้งประเทศมาเป็นศัตรูเนี่ยเหมาะไหม
ครับ
นะ
อืม
รัฐมนตรีที่ดูแลในเรื่องนี้พรรษาอ่อนเกินไปหรือไม่
ครับ
หรือท่านยังมีความรู้แค่เณรแต่มาทำมาทำศึกระหว่างของท่านมหา นะฮะ
<laughs>
ท่านท่านเป็นแค่เณร
อืม
แต่ท่านมาทำศึกมาอยู่มาตัดสินในเรื่องที่เป็นระดับท่านมหาเจ้าอาวาสเนี่ยมัน มันรับกันไหวไหม
ครับ
นะเมื่อสื่อวิทยุถูกรบกวนและสื่อหนังสือพิมพ์ไม่กลัวเหรอในเมื่อเขาเปราะบางกว่า เมื่อทุกคนหวาดกลัวท่านเขาก็จะสู้กับท่านเขาไม่ได้หลบนะเพราะว่าเมื่อเขาหลบเขาจะอยู่ไม่ได้เขามีการค้าขายเขาต้องมีขายหนังสือพิมพ์ไปต้องเอาโฆษณาเข้ามาเขาเป็นธุรกิจครับ
อืม
หนังสือพิมพ์เนี่ยไม่ได้จดทะเบียนกับกระทรวงวัฒนธรรมนะเขาจดทะเบียนกระทรวงพาณิชย์
อืม
นะฮะเพราะนั้นเขาก็ต้องอยู่ได้โดยมีการค้ามีการ ขายแล้วก็มีการเอาโฆษณาเข้ามา วันนี้ถ้าเราคิดว่าการปิดสื่อมันทำง่ายแล้วปิดได้ ทุกคนจะหันมาสู้กับรัฐบาลนี้เพราะเขากลัวว่าวันหนึ่งรัฐบาลนี้จะไปปิดเขาหรือไปทำให้เขาเนี่ยจนตรอก เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ดูแล้วว่าไม่มีเหตุผลอะไรเลย ไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่จะไปทำการสู้รบกับสื่อ นะแล้วสื่อที่น่ากลัวกว่าไม่ใช่สื่อที่เผยแพร่อยู่ในประเทศนะ สื่อที่เขาบรรยายข้อความต่างๆเข้ามาเทศที่เราสามารถรับรู้รับฟังได้จากทุก อย่างไร้ขีดจำกัด จากอุปกรณ์ทุกชนิดในการสื่อสารเนี่ยก็มีอยู่ เพราะฉะนั้นผมมองว่าการปิดสื่อถือเป็นความผิดพลาดอย่างยิ่งเลยและเป็นการสารภาพ ตัวเองกับสายตาชาวโลกในสิ่งที่ทุกคนกล่าวหาท่านนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเลิกได้ควรเลิกซะ นะฮะ
พี่ทีนี้ เขาทำไมถึงใช้ศาลเป็นคนสั่งปิดอย่างนี้จะทำลายศาลไหม
เราไม่สามารถจะพูดถึงศาลได้เพราะว่าศาลมีกฎหมายคุ้มครองตัวท่านนะความความยุติธรรมอะไรต่ออะไรต่างแต่ว่าศาลก็ต้องตัดสินไปโดยเหตุผลทางตัวบทกฎหมายและตัวอักษร
ครับ
นะฮะศาลไม่สามารถจะพิพากษาอะไรที่เกินกว่าที่ข้อกฎหมายกำหนดเมื่อกฎหมายให้อำนาจรัฐบาลในการทำหนึ่งสองสามสี่ห้า
อืม ครับ
ศาลก็ไม่มีหน้าที่จะไปศาลก็ไม่สามารถจะปฏิเสธสิ่งนั้นได้
อืม
เพราะศาลก็บอกว่าถ้าผิดตามกฎหมายหนึ่งสองสามสี่จริงศาลก็ต้องพิจารณาไปตามนั้น นะเพราะนั้น เราไปเรื่องอย่างนี้เราไปเราไปกล่าวไปกล่าวถึงความยุติธรรมของศาลไม่ได้
ไอ้ผมก็ต้องหมายถึงว่าวันเนี้ยกำลังจะใช้ศาลเป็นเครื่องมือในการที่เอ้ย
ศาลไม่ใช่เครื่องมือของใครนะศาลก็ต้องเป็นศาลอยู่ดีถ้าศาลเป็นเครื่องมือมันก็ไม่ใช่ศาล
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้เมื่อคุณป้อนทุกอย่างที่ถูกต้องตามข้อความตามกฎหมายไป ศาลก็มีหน้าที่ต้องเอากฎหมายนั้นให้มีให้มีให้ศักดิ์สิทธิ์ให้ใช้ได้แต่ว่า
อืม
เมื่อพิพากษาไปแล้วเนี่ยคุณก็ยังไม่สามารถที่จะยุติ การแพร่หลายของข่าวสารต่างๆได้อยู่ดีนะ
อืม
และยิ่งคุณไปปิดสี่สี่ห้าสื่อพร้อมๆกัน
ครับ
คุณก็ไปเอาศัตรูสี่ห้าศัตรูเข้ามาหามาบวกไว้กับคุณหมด แล้ววันหนึ่งถ้าคุณจะปกครองประเทศโดยไม่มีมิตรเลยสัก สถาบันเดียวเนี่ย
ครับ
น่ากลัวแค่ไหน
อืม
นะฮะ
ก็วันนี้โอ้โหวันนี้คนดูพี่ดูพันสองร้อยคนที่ทาง YouTube นะกำลังเริ่มเยอะขึ้นอันนี้ ตอนนั้นวันนี้นะครับทุกสื่อเมื่อเช้านี้รู้สึกจะโดนโดนไปสี่เนี่ยอันนี้แต่ว่าก็ปิดไม่ได้ตอนนี้ต้องปิดเลยไหมพี่พอพอมีคำสั่งว่าปิดนี่คือต้องรอยังไง
ก็วันนี้มันปิดไม่ได้หรอกครับเพราะว่าปิดไปเขาก็ไปทางช่องทางอื่นมันมี วันนี้คุณต้องรู้อย่างนะฮะว่า เราไม่ได้ใช้นกพิราบสื่อสารอย่างสมัยสงครามครูเสดนะ
ครับ
นะเราไม่ได้ใช้ใช้ม้านะฮะ ใช้ม้าส่งข้อความกันแบบตอนสมัยกรุงโรมนะ
อืม
นะวันนี้ ข่าวกับภาพเดินทางด้วยความเร็วของแสงนะฮะ
อืม
สามแสนกิโลเมตร สามแสนกิโลเมตรนะฮะต่อ
พี่
วินาที
อืมครับ
นะแสงข่าวสามารถเดินทางด้วยความเร็วประมาณเอ่อ แปดจุดห้า นาที กับระยะทางหนึ่งร้อยห้าสิบล้านกิโลเมตรนะครับ
อืม
หมายถึง หนึ่งร้อยห้าสิบล้านกิโลเมตรคือระยะทางระหว่างโลกกับดวงอาทิตย์นะครับแสงสามารถเดินทางได้แค่ แปดจุดห้า
ครับ
นาทีเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นวันนี้ภาพกับข่าวไปด้วยความเร็วเดียวกัน คุณไม่สามารถจะต่อสู้กับข้อมูลข่าวสารการเดินทางของข้อมูลข่าวสารได้เลยนะครับวันนี้เพราะฉะนั้น เวลาจะ ทำอะไรเกี่ยวกับการสื่อสารเนี่ยต้องคิดให้หนักแล้ววันนี้การสื่อสาร ไม่ได้อยู่กับประเทศไทยเนี่ยอยู่กับคนฝรั่งในยุโรปอยู่กับคนจีนในอเมริในในประเทศจีนนะเขาเหล่านั้นมีหน้าที่จะต้องรักษาความรู้สึกของคนที่ใช้ช่องทางของเขาเพราะนั้นเขาจะมาสนใจหรือมาต่อสู้ให้ ยอมให้กับรัฐบาลไทยในการปกปิดข้อมูลต่างๆแล้วเขาต้องไปแก้ตัวคนในโลกมากมายมหาศาล เราเล็กเกินไปฮะที่จะไปต่อรองกับเขา
อืมครับ ในเรื่องอย่างนั้นประเด็นการปิดสื่อนี่ครับตอนนี้ เป็นการผิดพลาดอย่างมากผมถึงมองว่ายังไงรัฐบาลยิ่งจะตอกย้ำความแพ้
ผมว่านายกเนี่ยท่านก็บอกว่าวันนี้ก็ยังไม่ได้มีปิดนายกก็บอกว่าเรื่องนี้อาจจะต้องว่ากันไปนายกก็มีท่าทีที่อ่อนลงนะแต่ที่ผมอยากจะเรียนท่านนายกก็คือว่าท่านเอาคนที่มันกระดูก อ่อนเกินไปมาทำงานใหญ่เกินไป
อืมครับโอเคนะครับ
อ่า
ก็เป็นที่กระจ่างนะเรื่องที่เราคุยเรื่องสื่อเรื่องสื่อมาสองสามวันวันนี้นะครับนะ
อ่า อ่าเรื่องเซ อืม
ก็ผมก็ไม่ผมเชื่อว่าวันนี้นาทีนี้นะครับ วันนี้เผลอๆเขาเปิด ช่องทางรอให้หมดแล้วนะครับคุณจะปิดยังไงจะปิดทุกคนเลยหรือเปล่าหรือจะต้องอ่ะอันนี้ไปเรื่องประเด็นอื่นประเด็นเรื่องสื่อนะผมว่าคงไม่ต้องมีอะไรวันนี้จะปิดไม่ปิดผมว่ามีค่าเท่ากัน
กดติดตามและกดกระดิ่ง ทั้งหมดเพื่อจะได้ไม่พลาด